들어요 들어요 ฟัง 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 หิวยัง หิวยัง กะฮู้ว่าหิวอยู่ดอก กะฮู้ว่าหิวหลายหลาย กะฮู้ว่าคิดฮอดอ้าย อยากได้ก้างปลาแม่นบ่ ไป เอาไป เซาเลี้ยงได้แล้ว บ่แม่นแมวของเฮาดอก หลายคนมาบอกว่าเลี้ยงแล้วได้อิหยัง เซาเลี้ยงได้แล้ว แมวมันหลายอีหลี แต่อ้ายหลูโตนนี่ติ เซาเลี้ยงบ่ได้ เซาเลี้ยงบ่ได้ กะอ้ายหลูโตนนี่ติ เลยเซาเลี้ยงบ่ได้ มีเพลงให้ฟังครับน้องแมว เอ้า จีปอม จีปอมไม่สนใจครับ สนใจจีซอนกับจีนาย จีนาย จีซอน เซาเลี้ยงได้แล้ว บ่แม่นแมวของเฮาดอก หลายคนมาบอก ว่าเลี้ยงแล้วได้อิหยัง เซาเลี้ยงได้แล้ว แมวมันหลายอีหลี แต่อ้ายหลูโตนนี่ติ เซาเลี้ยงบ่ได้ จีซอน จีซอน เอา จีซอนไป อ๋อ จีซอนเก่งมาก โอ้ 맛있어요 อร่อย 아주 맛있어요 อร่อยมาก จีบอม จีบอม จีปอม จีปอม 이리 와요 จีปอมมานี่ อ๋อ กิกกี้ก็มาวันนี้ กิกกี้ เอา กิกกี้ กิกกี้ โอ้ วันนี้มีสี่ตัวครับ สี่ตัว จีซอน จีนาย จีบอม และจีกี้ครับ แต่ว่าจีบอมจะมาดใหญ่ครับ จีบอมไม่ค่อยสนใจ เฉยครับ จีบอม อย่าไป ฮาชิมะ อย่าไป จีบอมมานี่ก่อน มีเยอะอยู่ จีบอม ไปแล้วจีบอม ไม่สนใจเลยจีบอมเนี่ย ไม่สนใจอาหารเลย เบื่อครับ อาหารเม็ดก็กินตอนแลง จีบอม เคี้ยวกรอบกรอบกรอบครับแต่ละตัว วันนี้ปลาย่างตัวใหญ่ครับ อร่อยไหมจีซอน จีซอนไหม เอา ตัวไหนเนาะ เอาจีซอน 하나 둘 셋 ไอ อ๋อ เอากิกกี้ กิกกี้ 하나 둘 셋 โอ้โห อร่อยมาก 아주 맛있어요 อร่อยมากครับ เลี้ยงครับ เลี้ยงแมวไว้ ก็อ้ายหลูโตนนี่ติ เซาเลี้ยงบ่ได้ เอา เอา จีนาย จีนาย ทางพี้ จีนาย ทางนี้ เบิ่งแหม เห็นบ่น่ะ ตอนใหญ่ๆ น่ะ นาย หันหน้า ดุยเซ็ต เอาไป เรียกชื่อต้องหัน ไม่หันไม่ได้กิน จีจี้ อย่าส่งเสียงมาก จีจี้ นี่เอาไป <laughs> จีจี้สมาชิกใหม่ครับ ชอบส่งเสียงดัง เออ อร่อยละ กินไป กินไป อร่อยก็กินไป ตัวนั้นครับ จีบอม ไม่สนใจใยดีอะไรครับ อะไร จีจี้ จะเอาอีกเหรอ ระวัง หันหน้า ดุยเซ็ต อร่อยใช่ไหมล่ะ อร่อยก็กินเยอะๆ อร่อยไหมจีซอน จีซอนอร่อยไหม โอ้ วันนี้จีซอนก็มาครับ มาเต็มสมาชิกสี่ตัวครับ มาทั้งหมดเลย เอา วันนี้สุดท้ายนะ เที่ยวสุดท้าย ระวัง หันหน้า ดุยเซ็ต <laughs> ตกใจ กิน หมดแล้ว ไม่ต้องตกใจ หมดแล้ว <laughs> ตกใจนะ เออ เอาไปกิน กิน กิน หมดแล้ว กินไป แซ่บหลาย ตกใจ <laughs> บอกให้ระวังเนาะ บอกให้ระวัง หันหน้าดุยเซ็ตอยู่ นับหนึ่งสองสามอยู่ กินไป จีซอน กินไป แซ่บหลาย แซ่บหลาย